เรามาทำความรู้จักผู้หญิงคนนี้กันให้มากขึ้น เธอหาเนื้อคู่ด้วยการดูดวง
อืม
บอกเลยนะฮะ ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่านับถือนะ ผมบอกเลย
อย่าดูถูก
อ๋อโอเคโอเคโอเคผมจำมาอย่างนั้นตลอดเลย ไปละอย่าเพิ่งดับไฟดีกว่าผมจะให้สัญญาณ
มีสิ่งหนึ่งที่เอิญอยากจะบอกหนุ่มๆไว้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้เอิญก็ตามหา soulmate ของเอิญอยู่ วิธีการเช็ค soulmate ของเอิญก็คือการดูดวงค่ะ เอิญเป็นคนชอบดูดวงมาก ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องคู่อะหลังๆมาคือไม่กล้าเชื่อตัวเอง แล้วก็ไม่กล้าเชื่อคนรอบข้าง แล้วก็ไม่กล้าเชื่อใครเลย เพราะว่าแบบเราตัดสินใจพลาดมาตลอดสองคนแรกที่เอิญคบเอิญก็ไม่เคยดูดวง แล้วมันก็พัง พอมามีคนที่สามเขาเอาหมอดูเขามาหลอกเราอะไรแบบเนี้ย คือเขาอะเอากระดาษไปเขียนยัน แล้วก็เอาไปหล่อกับไส้เทียน หล่อเป็นเทียนมา แล้วก็ให้เรามาจุดเทียนเอิญจุดประมาณสามเล่ม หลังจากจุดแล้วก็เชื่อเขาทุกอย่างเลยไม่รู้เป็นเป็นอะไรทั้งทั้งที่จริงๆเอิญไม่ได้ชอบคนนี้ คือเขาอะบอกว่าเราอะรักกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วเขาก็บอกว่าเราอะรักกันมาตั้งแต่สมัยรหกผู้ชายอะตั้งใจจะเตรียมกับหมอดู เพื่อที่จะแบบว่าให้เราอะจดทะเบียนแต่งงานกัน เพื่อให้เราอะไปร่วมใช้หนี้เพราะจริง ๆเขาไม่มีอะไรเลยและเป็นหนี้เยอะมาก แล้วเอิญก็มาเจอหมอดูคนนึงแล้วเขามีญาณ คือเอิญอะไปเจอยังไม่ทันจะนั่งลงเลยเขาทักทุกเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนที่ผ่านมาทั้งทั้งที่แบบว่าเอิญไม่ได้เล่าอะไรเลย แล้วเขาก็แบบว่าหมดกรรมแล้วนะ ที่พึ่งเดียวของเอิญคือหมอดู เป็นคนที่จะฟันธงคำถามในใจแบบว่าคำถามเดียวก็ไป คนนี้ใช่หรือเปล่าคะ ถ้าหมอดูทักมาว่าคนที่เราคุยมีกิ๊กหรือมีคนซ่อนอยู่ สมมติคนนี้ดูทรงเจ้าชู้มาก เราก็แบบระวังไว้ เราเองก็ไม่ได้ไว้ใจเขาอยู่แล้วไม่งั้นเราคงไม่ถามเออแล้วพอหมอดูแบบมีเราก็แบบอืมดูดูไว้มีกี่คนคะมาจากทางไหน เรามาก่อนหรือมาทีหลังแล้วเขาจะเลือกใครหรือเขาจะเลือกไหมหรือเขาจะเก็บไว้สองคนสถานะเป็นแบบไหน เราคืออะไรตุ๊กตาหน้ารถเหรอ เราระวังตัวอยู่แล้วเราถามเพราะว่าเราอยากได้ความมั่นใจแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเกณฑ์จะเป็นมือที่สามอ่ะเราจะเฟดเพราะเราไม่ยุ่งกับเรื่องแบบนี้ เราอ่ะดูดวงบ่อยจนเพื่อนอ่ะทักว่าเราเป็นนักรีวิวหมอดู ปกติแล้วอ่ะเอิญดู YouTube YouTube นี่คือดูทุกวันดูเป็นงานอดิเรกดูก่อนนอนดูกล่อมนอน อะไรอย่างเงี้ยดูแบบพวกแบบราศี pick a card pick a deck อะไรไปเรื่อยคือชอบดูอะไรแบบเนี้ยที่เคยดูมาแล้วก็จะมีลายเท้า มีวันเดือนปีเกิด มีไพ่ยิปซี ไพ่ป๊อกเด้ง แล้วก็คนที่ดูไพ่ป๊อกเด้งก็คือมีญาณด้วยค่ะ เขาบอกด้วยนะว่าเดือนนี้จะเจอ แล้วก็เดือนนี้เราอะเดือนนี้เราจะได้เจอกับพวกคุณแล้วอะฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟให้เอิญกันอยู่นะคะ ดูดวงก็ต้องเปิดไพ่ แต่ถ้าอยากมีแฟนใหม่ ก็เปิดไฟไว้ให้เอิญนะคะ อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะคะ
โอ้เอาละฮะก็ถือว่า ใช้บริการกระทรวงเวทมนต์อยู่เป็นระยะระยะ
สาวกแฮร์รี่ค่ะ
แล้วแล้วเมื่อกี้คุณเล่านิดนึงฮะเรื่องนี้น่าสนใจมันเข้าข่ายมิจฉาชีพด้วย
ใช่ค่ะ
ตกลงคุณจดทะเบียนกับตาคนนั้นไหม
ไม่ได้จดค่ะไม่ได้จดคือรู้ก่อนคือไปจับได้ก่อนคือแบบว่าตอนแรกเอิญอ่ะไม่ได้ไม่ได้ชอบผู้ชายสไตล์นี้เลย
ครับ
ปกติจะเป็นคนชอบผู้ชายมีเสน่ห์คือไม่ต้องหล่อแต่ว่าต้องมีเสน่ห์แต่งตัวดีแบบแต่งตัวแบบดูดูมีอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยคือเขาจะเป็นคนแบบ
อืม
nerd nerd แต่งตัวไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูเป็นคนแบบคือคือไม่ชอบแต่ว่า
เฮ้ยท่าไหนอยู่ดีเออเปิดใจคุย
ด้วยความที่เขาตั้งใจเข้ามาหลอกเนาะเขาก็เลยใส่ใจมากตามติด take care นู่นนี่นั่นนู่นนี่แต่เอิญอ่ะก็เอ๊ะอะไรหลายๆอย่างเพราะเขาอ่ะก็มีอะไรที่มันดูไม่จริงเช่นแบบเขาชอบตัดต่อรูปตัวเองนอกจากว่าเขาจะเข้า Face App แล้วเปลี่ยนหน้าไปเลยแล้วก็ไม่เหมือนตัวจริงเลยแล้วเขาก็ยังจะแบบเหมือนตัดต่อ background จนบางทีหูหายไปเลยอะค่ะแบบว่า คือตัดต่อแบบตัวเองคือเล่นฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปตัดต่อตัวเองอยู่ที่ฟิตเนสแต่จริงๆคือถ่ายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันมันปลอมไปหมดอ่ะจนเอิญอ่ะไปถามเพื่อนณตอนนั้นก็คือถามว่าเออทำไมวะเขาแบบอย่างนี้หรออะไรเงี้ยเออมันแปลกๆหรือเปล่าเพื่อนก็แบบว่าเขาเหมือนคนแก่นั่นแหละที่ชอบเล่นแอปไปเรื่อยคิดมากอะไรอย่างเงี้ยคืออะไรก็ตามที่เราเอ๊ะตอนนั้นน่ะ เราจะโดนปัดตกหมดเลยทุกคนจะบอกว่าเยอะเราอะเยอะอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ๋อเหรอเออก็ได้วะเลี้ยวก็ได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบช่างมันอะไรเงี้ยที่บ้านก็อยากให้แบบคบเพราะว่าเขาดู เป็นผู้ใหญ่ที่ที่ผ่านมาไม่มีไม่เคยคบผู้ใหญ่มาก่อนด้วยค่ะพอคบผู้ใหญ่ก็
ใส่ใจ
ก็ก็เลยเปิดใจแต่หลังจากที่พอเขาไปจุดเทียนเสร็จอะถึงขั้นเปิดตัวยิ่งใหญ่ในโซเชียลเลยนะแบบ อย่างนั้นเลยอะไร
อ๋อเหรอแล้วมันหลุดออกมาได้ยังไงอยู่ดีวันหนึ่งมันแบบเฮ้ย
มันมันคงเป็นแบบยังมีบุญอยู่ค่ะค่ะ
เอาละฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เธอเจอนะฮะก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครก็ตามที่ใช้บริการกระทรวงเวทมนต์นะฮะ
ก็ต้องเช็คดีๆด้วยนะ
บางทีอาจจะมาในรูปของมิจฉาชีพแต่ถ้าในเมื่อสาวโสดของเราเธอพยายามหา soulmate ด้วยการดูหมอแล้วก็จัดให้ครับเพราะนั้นนี่แหละอีกหนึ่งสุดยอดหมอดูชื่อดังอยู่กับเราแล้วมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ต้อนรับนะครับอาจารย์หวังหมอดูอารมณ์ดี
โอ้โห ได้หมอวังมาเลยอะวันเนี้ย
ต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงของอาจารย์วังก็อยู่ในระดับแถวหน้าหลายคนก็คุ้นเคยเป็นอย่างดีศาสตร์ที่อาจารย์ใช้ดูเป็นแนวไหน
วันนี้เราจะใช้เป็นไพ่ออราเคิลค่ะ เคยดูไหม
ยังไม่เคย
โดนวันนี้โดน
เพราะฉะนั้นนะฮะขออุปกรณ์อ่า อาจารย์ฮะแนะนำให้เรารู้จักไพ่ oracle หน่อยฮะ
ค่ะไพ่ oracle นะคะจะเป็นไพ่ที่เป็นรูปภาพแบบ ไม่มีขีดจำกัดในการทำนาย
อ่า
คือภาพมันจะเป็นภาพเหมือนชีวิตประจำวันมนุษย์
อืม
คือต้องบอกงี้นะพูดตรงๆเลยว่าจริงๆแล้วดวงเกี่ยวกับความรักเนี่ย เป็นการดูดวงที่ยากมาก
อ่า
ยากกว่าเรื่องอื่นๆ
เพราะอะไรคะทำไมถึงยาก
เพราะอะไรครับอาจารย์
มันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่พอมันเป็นเรื่องของนิสัย ของคนสองคนที่มันจะมาคบกันด้วยเนี่ย มันยากมาก
ค่ะ
วันนี้เปิดไฟอยู่สิบสองคน คุณมีการดูหมอเป็นอาวุธด้วย คุณจะถามคำถามอะไรคุณว่ามาเลย อืม
ถามก่อนว่า ในชีวิตนี้เนี่ย จะได้เจอคนรักแท้ไม่หลอกลวงได้แต่งงานไหมคะ
อยู่ที่ตัวน้องเอิญเลือก
อ่า
จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นผู้หญิง คบใครที่รู้สึกว่าแค่ถูกใจง่ายๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเขาเป็นคนที่มีการดูรายละเอียดค่อนข้างเยอะคือหนึ่งภายนอกเขาก็ไม่ดูนะแต่เขาดูข้างในฮะเนี่ยลักษณะไพ่เงี้ยคือเรียกว่าดูภายในเลย จริตนิสัยคารม อ่าไลฟ์สไตล์อะไรพวกนี้
แปลว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่ใช่อันดับหนึ่งนิสัยอันดับหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยอย่างที่สองคือถามว่าจะเจอไหม ในไพ่เนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นเลยนะว่าจะเจอหรือไม่เจอแต่ไพ่เนี่ยกลับไปขึ้นว่า
อ้าว
ตัวเขาเนี่ยคือมันมีแต่ความคิดว่าหนึ่งเฮ้ยมันเป็นความหวังว่าอยากจะเจออยากจะมีแต่ลึกๆแล้วอะสิ่งที่เขามองคือหนึ่งเงินไม่ใช่ประเด็นแรกนะ
ค่ะ
เงินไม่ใช่ประเด็นแรกด้วยที่เขาจะเลือกแต่เขาจะชอบคนที่มีคนที่หาเงินเป็นหาเงินเก่งและรู้จักที่จะมี passion ของการจะเก็บเงินเพื่ออะไร
ว้าว
อะไร
เป็นยังไงเป็นยังไง
เนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะพี่ต้องถามแทนก่อนขออนุญาตวันนี้เอิญเนี่ยจะเจอคนถูกใจไหม เจอครับ
ว้าว
และได้เดทด้วยนี่ได้ไปเที่ยวด้วย
คนที่จะได้ไปเดทวันนี้เนี่ยลักษณะท่าทางยังไงฮะพอจะบอกได้ไหมฮะ
อันดับแรกเลยเป็นลักษณะของคนผิวสองสีแน่นอนคือไม่ใช่ขาวจั๊ว เหตุการณ์ของผู้ชายคนนี้เพิ่งอกหัก สดๆร้อนๆเลย
มีใครเพิ่งอกหักไหม อ่ามีบ้างมีบ้างเออ
จริงไหมเนี่ย เออเนี่ยคือเขาเรียกว่า
มีคนเดียวเหรอ
เฮ้ยรีบเหรอเลือกหลายคนเหรอเฮ้ย
ไม่ก็ไม่เห็นจะสองสีเลยไง
เรายังอาจจะยังไม่ได้เห็นครับถอดเลยลูกถอดเลยไม่ใช่
อ๋อ <laughs>
นี่จะเป็นลักษณะนี้คือเป็นคนที่แบบว่าเนี่ยความรักเพิ่งจบสิ้นเพิ่งอกหักเพิ่งเฟลเพิ่งโดนเทเพิ่งนกมาประมาณนี้ นี่ และกำลังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่มีการ move on สังเกตไหมว่าไพ่ทั้งสองใบที่ขึ้นบุคลิกผู้ชายเนี่ยจะเป็นคนที่สีผิวเข้มกว่าเห็นไหม
อ่า
อืม
นี่อย่างนี้เป็นต้น
ก็เอิญขาวอะ
นะครับ
ไปเปรียบเทียบก่อนเดี๋ยวเดินเทียบเทียบเลย
เออคือแบบไม่ได้ตี๋มากไม่ได้เกาหลีมากอย่างอย่างคุณมอสเนี่ยเขาเรียกว่าขาวอันนี้ยกตัวอย่างได้เพราะเขาดับไฟไปแล้วเออเพราะนั้นคือเข้มกว่านี้
อ่า
นะครับ
ราศีใดมีเกณฑ์
ไม่ใช่ใช่คนละรายการ คนละรายการ
เฮ้ย คุณก็เป็นนี่คุณเป็น
ใช่ใช่ใช่
โอเค
คนละรายการ
ฟันไปเรื่อยโอเค
เออ
คล้ายๆฟันธงโอเค
ก็คือเพิ่งอกหักมา
อืม
ต้องการมีรักครั้งใหม่มีผิวแบบสีสองสีหน่อยคือเข้มหน่อย
อืม อืม
นี่คือไพ่ว่านะไพ่ว่าว่าจะเป็นอย่างนั้น
ลักษณะลักษณะใช่ใช่ใช่ ถูกต้องครับ
อืม
เอางี้เอางี้ตอนนี้นะฮะจารย์ สิบแปดคนดับไฟสิบสองคนเปิดไฟอยู่เขาต้องดับไฟเป็นครั้งสุดท้าย
อือฮึ
จานต้องจานต้องกลับข้างจานต้องดูดูสาวโสดด้วยให้ผู้ชายได้พิจารณาด้วย
อ๋อ
ว่าผู้หญิงคนนี้
เป็นยังไง
อ่า
เป็นยังไง
ในทางดวงนะเพราะเมื่อกี้ตัวตนของเธอคุณรู้จักอยู่แล้ว
ครับ แล้วพูดตามไพ่เนาะเพราะเราไม่มีข้อมูลน้องมาก่อนเพิ่งเห็นพร้อมกันตัวตนของน้องเอิญ ตัวตนของน้องเอิญคือหนึ่งเป็นคนผิดหวังเรื่องความรักมาตลอด
โอ้
อ้าวนี่พูดตามไพ่
อ่า
ครับ
ไพ่มันบอกอย่างนั้น
เนี่ย คือเห็นไหมผิดหวังตลอดเลยกับเรื่องความรัก นะอย่างที่สองนิสัยอยากรู้นิสัย จริงๆแล้วน้องเป็นคนอยากมีครอบครัว
ใช่ค่ะ
จริงจังด้วย
จริงจัง
อยากมีครอบครัวแบบ
โอ้ยอยากมีน้อง
อยากเป็นแม่
จริงจัง
โอ้ย
อยากมีลูก
แล้วไพ่มันขึ้นอย่างนี้
เราต้องมีสามีก่อน
ใช่
เลยอ่ะ
นะก่อนเป็นแม่
อืม
หนูชอบข้ามขั้นตอน
อ๋อรีบอะเนาะดูท่าทางรีบเป็นคนที่รักครอบครัว อยากมีครอบครัว ในแบบที่ตัวเองต้องการอืมนี่คือตัวตนเขาเลยนะ นี่แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้ชายมักสอบตกฮะนี่คือปัญหา มีอะไรที่เออนิสัยไม่ดีบ้างอันนี้อยากรู้เอง
อ่า
อ้าว
ช่วยผู้ชายเขาจะได้รู้ว่าเขาจะ
เออจะได้ช่วยผู้ชายอ่ะ
ได้ค่ะ
ไปต่อหรือเขาจะดับไฟ
มีข้อเสียอะไรบ้างอืม
ค่ะ
เราต้องรู้อ่ะใช่ไหมเขาอาจจะมีน้องเอิญอาจจะไม่พูดก็ได้ข้อเสียใช่ไหม นิสัยเสียของเอิญคือ เป็นคนเชื่อดวงเกินไป
โอ
อืม้
นี่พูดในฐานะหมอดูนะ
อืม
เชื่อดวงเกินไปเชื่อเรื่องพรหมลิขิตเชื่อเรื่องแบบเยอะเกินไปจนบางทีอาจจะลืมเรียนรู้จริงๆกับคนสักคนหนึ่ง
อืม
นี่เป็นข้อเสียนะค่ะนี่ประมาณนี้ครับ
อ่าเอาละหนุ่มโสดฮะต้องบอกแบบนี้เลยครับว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจนะฮะเดี๋ยวให้จันวังยืนเป็นเพื่อนด้วยละกัน
ขอพูดก่อนนิดนึงได้ไหม
เชิญครับ
สาเหตุที่แบบว่าเอิญเชื่อดวงคือตอนที่คบแฟนสองคนแรกอะเอิญก็ไม่ได้เชื่อเพราะว่าเขาทายมาว่าไม่ใช่เอิญก็พยายามจะคบต่อ
อืม
อ่าแล้วคือพอมาเป็นคบแฟนคนที่สาม เออตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นแต่พอหลังจากที่เอิญผิดหวังกับความรักครั้งนี้แล้วโดนหลอกอะคือ
ค่ะ
คนที่เคยเชียร์คนที่เคย เป็นคนแบบบอกให้เราไปเลือกอ่ะ
อืม
เขาไม่อยู่ข้างเราเลยสักคนตอนที่เราผิดหวัง
อืม
สุดท้ายมันไม่มีใครเข้าใจเราเลยแล้วเราก็เหลือตัวคนเดียว ที่พึ่งเดียวที่เหลือสุดท้ายของเอิญก็คือหมอดู
อืม
ที่คนที่เขาเปิดมาแล้วเขาก็รู้ทุกอย่างเหมือนเขาอยู่ตรงนั้นด้วยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอืมอย่างน้อยมีแค่หมอดูที่เข้าใจก็โอเคแล้ว
เป็นที่พึ่ง
ฉันเข้าใจคุณ
ใช่
ฉันเข้าใจ
อ๋อครับครับอ่ะ
เอาละหนุ่มโสดทั้ง สิบแปด คนที่ปิดไฟนะฮะดูเหตุการณ์กันไป ส่วน สิบสอง คนที่ยังอยู่ตัดสินใจเลยครับ ชอบผู้หญิงคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ
ดับไป ยี่สิบสี่ คนเหลือ หก คนครับอ่าทีนี้เราจะมาดูหน่อยซิว่าแต่ละคนก็ดับไฟด้วยเหตุผลอะไรกันบ้างครับ เบคก่อนเลยละกัน
อ่ะครับผม
เออคุณตัดใจดับไฟ
อ๋อส่วนตัวเบคคือเรื่องสายมูเบคไม่อินละกันใช้คำว่าไม่อินแล้วก็แบบว่าถ้าเขาเชื่อมากขนาดเนี้ยเบคกลัวว่าวันหนึ่งแล้วด้วยความที่เขามีแบบเหมือนความเป็นผู้นำแล้วก็กล้าพูดตรงๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะแบบเหมือนว่าเหนื่อยเถียงอ่ะ
ครับ
อ่าเราเราอาจจะเหนื่อยเถียงในสิ่งที่เขาไปเชื่อมา
อ่า
เออไม่ว่ามันจะเป็นปัญหาในภายหลังได้
อ๋อเพราะว่ามันคุยกันด้วยคนละตรรกะละ
ใช่ครับ
โอเคอ่าเข้าใจอ่าเจมส์เพิ่งดับไฟไปเช่นกันครับ
ครับผมก็เรื่องดวงด้วยหนึ่งครับแล้วแล้วก็เรื่องเรื่องอายุที่ห่างกันเกินครับเพราะว่าเมื่อกี้ที่เขาดูบอกว่าพี่เขาต้องการมีครอบครัวใช่ไหมครับผมมาเพิ่งอายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็พี่เขาขอโทษทีนะครับเท่าไหร่นะครับประมาณสามสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
สามสิบ
สามสิบเอ็ดก็ประมาณสิบปีใช่ไหมครับถ้าแบบสมมติผมเปิดไฟไว้แล้วผมได้ไปเดทกับพี่เขาเงี้ยแล้วแบบสี่ปีเงี้ยพี่เขาแบบว่าต้องการที่จะมีครอบครัวแบบสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยอายุของผมมันยังแบบ
ครับ
ยังยังห่างกันมากอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ด้วยด้วยหน้าที่ของผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ฮะ เอาอย่างนี้
ขอบคุณมากนะคะ
เราจะมาดูคนเปิดไฟดีกว่าว่าเข้าข่ายแบบผิวสองสีใช่ไหมจานเพิ่งอกหัก
ครับ ใช่
กระเล็กใช่ไหมไม่มีไม่ได้บอกไม่ได้ดูไม่ดูเรื่องพวกนั้นโอเค
เฮ้ยไม่มี
อ่ะแมปนี่เพิ่งอกหักเมื่อกี้คุณยกมือ
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
เหตุการณ์เป็นยังไงครับเพิ่งอกหัก
เพิ่งอกหักใช่ไหมครับคือเขา เหมือนคุยกันตอนแรกอะครับแล้วเขามารู้ทีหลังว่าเขาท้อง
ฮะ
คือคุยกันไปแล้วอะครับประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
แล้วเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาท้อง
โดยเราไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ผลงานการ produce ของเราโอเค
ไม่ใช่โอเคแล้วเขาก็
เขาทำซิงเกิลกับคนอื่น
อ่ะแล้วเขาก็เหมือนคุยว่าโอเคขอให้อยู่อย่างนี้ได้ไหมผมก็ไม่ติดผมรับได้
อ๋อ
ผมรับได้ที่อยู่กับเขาแล้วก็อยู่กับเขาเหมือนประมาณว่าเขากลับไปบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วเขาก็กลับมาเขาก็เปลี่ยนไปอีกคนนึง
ครับ
ใช่แล้วเขาก็แบบเหมือนเลิกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เพิ่งมาเอาของจากที่บ้านไปเมื่อวาน
อ๋อ
โอ้เมื่อวาน
คือไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับแต่คือเขากลับไปต่างจังหวัดนานแล้วแล้วเขาเพิ่งกลับมากรุงเทพแล้วเขาก็มาเอาของไป
เรียกว่า
หรือเสียญาติพี่น้องอะไร
มีซิงเกิลโดยที่คุณไม่ได้เป็นคน produce โอเคครับผมมา
ใช่ครับแต่ผมจะบอกก่อนว่า ผมอะมีลูกแล้ว อันนี้ผมต้องแจ้งก่อน คือผมไม่ได้ติดอะไรให้เขาเลยเรื่องดวงอะไรเงี้ย ผมเจอแฟนแฟนคุยคนคุยอะไรมาเขาไปดูดวงกันหมดเลย เหมือนดวงคู่ผู้หญิงเป็นเรื่องปกติแล้ว
โอเคอ่ะเต้ยังไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิวสองสีเว้ยผิวสองสีเว้ยโอเค
ผมก็เชื่อเชื่อเรื่องดวงเหมือนกันนะครับ
ครับ
เชื่อไหม
ครับแต่ว่า
สายเดียวกัน
ใช่แต่ว่าผมก็เพิ่งอกหักมาแต่ว่าได้ประมาณปีหนึ่งแล้ว
ปีครับอ่าโอเค
ใช่ใช่ก็ผมก็อยากทำความรู้จักคุณเอิญมากกว่านี้ครับ
อ่า เอาเอาเอาอ่ามึงมีอะไรมาอวดเขาบ้างเนี่ย บ้านโดนยึดใช่ไหม
ครับ
รถโดนยึด
ใช่มีหนี้กำลังจะหลอกผู้หญิงอะไรอ่ะ
ยังไงเรา
ก็
ทำไมเราเปิดไฟ
ก็ชอบ taste ตั้งแต่แรกผมว่า taste เขาแบบดูน่าสนใจน่าค้นหา ใช่
แล้วทางกระทรวงเวทมนต์นี่คุณโอเคไหม
คือผมอะไม่ค่อยเชื่อขนาดนั้น แต่ว่าผมก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆก็ไม่ชอบดูเหมือนกันเพราะว่าชอบแกล้งหมอดู
แกล้งหมอดูหมอดูพูดอะไรแทงสวนหมด
ใช่ ใช่ก็เลยนั่นแหละครับ
มันมันไอ้ตัวนี้มัน ก๊อต
สวัสดีครับ
เรายังไงโอ้เรามีผิวสองสีนะ ผิวสองสี ทรงโจรลักเล็กขโมยน้อยโตสถานพินิจนี่เราเลยนี่
นะ อ่าไม่ครับผมก็ชอบเขาตั้งแต่วิทยาแรกแล้วฮะแล้ว ผมเห็นเขาเป็นครูสอนร้องเพลงอะ ครับผมก็เป็นศิลปินนักร้องก็แบบ
หรอ
เผื่อแบบเขามีเทคนิคอะไรดีๆอาจจะแชร์ให้เราบ้าง
เฮ้ยเขามีซิงเกิลของตัวเองด้วยนะ
อยากฟังเผื่อเราร้องเพลงด้วยกันนะคะ
โอเค อ่าเดี๋ยวไปหาฟังกันอีกทีโอเคเดี๋ยวไปหาฟังกันอีกที
ยังไม่จบเลยนะ
ยังอีกนะ
ยัง
แล้วมึงทำไมมึงเว้นวรรคนานทำไม
อ๋อมันน้าพูดไงก็คืออ่าเราเรื่องเรื่องดวงอะครับการดูดวงเนี่ยผมก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าความเชื่อกับคนไทยเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วแล้วซึ่งเขาไปเจอกับปัญหามานะเข้าใจไหมคนเราพอเจอกับปัญหามันไม่มีที่พึ่งฮะก็ต้องหันมาเงี้ยไสยศาสตร์นะครับเป็นที่พึ่งทางใจ
อุ่นเพราะอกเข้าใจ
เข้าใจ
เพราะเขาอกเข้าใจไปหมดแหละ
นะยังไม่จบครับ
เน็ก
มีความเป็น
ครับผม
อ่ายังไม่จบใช่ไหม
จบ
ยังไม่ได้เริ่มพูดเลย
เออ
พอดีผมไม่ติดเรื่องการดูดวงของเขาครับมันอย่างที่ก๊อตบอกว่าเป็นที่พึ่งทางใจของเขาแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีเขาก็ต้องระแวงเป็นเรื่องปกติไปดูดวงแต่ถ้าเราผมถ้าเราไม่ทำอะไรสิ่งที่แบบไม่ให้เขาระแวงเราก็บอกเขาไปถามเราได้ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ผมไม่ติดเลยเขาเป็นผู้หญิงที่ตรงๆมากบอกเลยว่าไม่ชอบอะไรอะไรยังไงเดทแรกเดทหลังอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกที
อ่า
ใช่
โอเค เล่น ออกทีวี
ชอบดูหมอครับ
มายืนมาเขียนดูชอบดูหมอ
หมอนวดครับ
เอาละ ตอนนี้นะครับ จาน
ครับ
แล้วก็สาวโสดและคุณผู้ชมครับเหลือหนุ่มโสดหกคนครับสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ คุณต้องดับไฟสี่คน
อ๋อตกใจ
โอเคเหลือสองคนแล้วมาว่ากัน แม่หนุ่มโสดคนต่อไปที่ออกมาจากกระสวยนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมความวาไรตี้จริงๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้อนรับเขาเลยดีไหม
ได้ค่ะ
หนุ่มโสดคนต่อไป
หุ่นหมีกอดอุ่นอยากเป็นของคุณได้ไหมครับ
ผู้ชายสไตล์หมีค่ะก็เป็นผู้ชายที่คนสมัยนี้ฮิตนิยมกันเยอะ
หนูอยากตัวเล็กกับเขายืนข้างๆเขาหนูจะได้ตัวบางๆ
เออเป็นกระดาษ เอ สี่ เลยไป
ก็ชอบมีหมีหนูก็ได้หนูก็ไม่ติดอะไร
ใจสั่นนะใจสั่นนะ
ข้อมูลในหูบอกว่าคุณเป็น เอฟ ซี เขา
แต่หนูเป็น เอฟ ซี เขาเลยเอาก็บอกไอจี
เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว
คือเราก็ไม่อยากเคลมว่าเราเป็นตัวท็อปสายหมีขนาดนั้นแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะบอกว่าแบบนิวแซมเป็นตัวท็อปนะแบบน่ารักจังเลยจริงๆเราก็ยังกินเยอะอยู่แต่ว่าเรากินอาหารที่มีประโยชน์บ้าง
เขากินกินอย่างเงี้ยเดี๋ยวโรคเก่ากำเริบแบบนั่งแบบ โรคความหิวอ่ะ
แข่งขันครับ
ไปค่ะ ค่ะ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อุ้ยอุ้ย
จำนวน
ที่ฉันเก็บกินต่อเคยเล่นเกมนี้แล้ววงเล่าไหมคะเอาคำว่าไปเสร็จในชื่อเพลง
อย่างเช่นยังไง
เช่นยังไงครับ
เช่นเพลงของตองประคละไมค่ะ
กินข้าวกันไหม
ทานกันไหม
อ๋อ
เหมือนเพลงของพี่เบลนันทิตา
เพลงอะไรคะเพลงอะไรคะ
ที่เปลี่ยน
เราจะเปลี่ยนบรรยากาศตรงนี้ให้เป็นวงเล่ากัน Truth or Dare ไหม
ได้เลยครับหนึ่งสอง ให้ คุณเล็กนะครับ กับครูกาแฟ
ตีหลังมึงนะอย่าบอกนะ
จุบกันสิบวินาที
สิบวิเอง
Content's hot. You get to give me all you got.